สวัสดีครับเด็กๆมาพบกับครูดิวกันต่อนะครับ วันนี้เราจะไปชมวิดีโอที่สอนเกี่ยวกับการหาลิมิตของลำดับอนันต์นะครับ ที่ลำดับนั้นนะเป็นลำดับสลับหรือลำดับแกว่งกวัดนะครับ เราจะไปชมกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการหายังไงไปกันเลยนะครับ ข้อที่1นะครับ ถ้าลิมิต ถ้า an ที่เขาให้กำหนดมาให้เรานั้นเนี่ย พอใส่ค่าสมบูรณ์แล้วปุ๊บ เอาไป take limit แล้วปุ๊บ ได้ค่าเป็น0เราก็จะบอกได้ว่าลำดับนั้นนะครับ เป็นลำดับ convergent หรือลู่เข้า ก็คือต้องเป็น0นะ แต่ถ้าเอาไปใส่ absolute แล้ว ค่าของมันไม่ได้เป็น0เราก็จะสรุปได้ว่า มันหาค่าไม่ได้นะครับ หรือเป็นลำดับ divergent ลู่ออกอ่ะตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจ และดูยากอ่านแล้วงง เอาไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ แบบฝึกหัดข้อที่1นะครับ ข้อที่1 an เท่ากับลบ1ทั้งหมดกำลัง n บวก2ถ้าใครจำได้ ถ้าแทน n เป็น1ถ้าแทน n เป็น1ก็จะได้เป็นลบ1กำลัง3ใช่ไหมตัวแรกก็จะได้เป็นลบ1ถูกต้องไหมครับ ถ้าแทน n เป็น2ก็จะได้ลบ1ทั้งหมดกำลัง4ก็เป็น1ถ้าแทน n เป็น3ก็จะได้เป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง5ได้เป็นลบ1ถ้าแทน n เป็น4ก็จะได้ลบ1ทั้งหมดกำลัง6ก็เป็น1เพราะฉะนั้นกราฟข้อนี้เนี่ยมันจะแกว่งกวัด1ลบ1 1ลบ1 1ลบ1ถ้าใครดู EP แรกอ่ะจะจำได้ว่าลักษณะของกราฟหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ สมมุติตรงนี้1ตรงนี้ลบ1นะ มันก็จะเป็นลบ1 1ลบ1 1ไปแบบเนี้ย ซึ่งลักษณะของกราฟเนี่ยมันไม่ได้พยายามเข้าใกล้ใคร เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ไปเจอ ลำดับอนันต์นะครับที่เป็นในลักษณะลบ1ทั้งหมดกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วเขาให้หนูหาลิมิตเนี่ยตอบไปทันทีครับว่ามันไม่มีลิมิต ครับไม่มีลิมิต ไม่มีลิมิตเพราะว่ามันไม่ได้พยายามเข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งเลย มันก็จะสลับไปสลับมา เช่นเดียวกันครับลบ3ทั้งหมดกำลัง n ลบ3ทั้งหมดกำลัง n หนูลองคิดตาม ถ้าแทน n เป็น1ก็จะได้ลบ3ถูกไหมถ้าแทน n เป็น2ก็จะได้9ถ้าแทน n เป็น3ก็ได้ลบ27ถ้าแทน n เป็น4ก็เป็น81ลักษณะของกราฟครับมันก็จะแกว่งกวัดแกว่งขึ้นแกว่งลงแต่ลักษณะของกราฟเนี่ยมันจะแกว่งกวัดแบบบานออกแบบนี้ตอนแรกเล็กแล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นแบบนี้นะครับซึ่งไม่ได้พยายามเข้าใกล้ค่าตัวไหนเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าให้หาลิมิตก็จะตอบได้ว่าลิมิตนะครับ ลิมิตลบ3ทั้งหมดกำลัง n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity มันจะ หาค่าไม่ได้หรือไม่มีลิมิตนะครับไม่มีลิมิต ต่อไปครับข้อที่4ข้อที่4ข้อที่4ถ้าใช้ความรู้เรื่องก่อนหน้านี้มาช่วยเราก็สามารถจัดรูปใหม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ลบตรงนี้ครูมองเป็นลบ1นะมันก็คือลบ1ทั้งหมดกำลัง n ถูกไหมครับ คูณกับ3กำลัง n ส่วน4กำลัง n เพราะนั้นถ้าเราจำอันเดิมได้เนี่ยเราจะพบว่าถ้าฐานนะครับของตัวฐานสูงสุดของตัวเศษมันน้อยกว่าฐานสูงสุดของตัวส่วน ลิมิตจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ใครจำได้มั่ง ถูกต้องครับลิมิตของเขา จะมีค่าเป็น0นั่นเองครับ หลักการคล้ายๆกับพหุนามเลยถูกไหม เช่นเดียวกันข้อที่4ครับ สังเกตเห็นว่าลำดับนี้เนี่ยมีลำดับ2ตัวคูณกันอยู่ก็คือสีเขียวกับสีเหลือง แต่ ลำดับสีเขียวเนี่ยเขาให้ลิมิต เป็นก็คือไม่มีลิมิตถูกไหมเพราะมันแกว่งกวัด ขึ้นขึ้นลงลงสลับไปมา แต่สีเหลืองเนี่ยจำได้ไหมว่าเขาให้ลิมิตเป็นอะไรครับให้ค่าลิมิตเป็นอะไรเอ่ยเขาเข้าใกล้อะไรเลยเขาเข้าใกล้0เพราะฉะนั้นสีเขียวมันแกว่งไปแกว่งมาในขณะที่ สีเหลืองเป็น0แกว่งไปแกว่งมาเป็นค่าอะไรไม่รู้แหละแต่เมื่อไหร่มาเจอกับ0ซึ่ง2ตัวนี้มันคูณกันอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ลิมิตจึงเป็นอะไรทันทีครับ ลิมิต an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เป็น0ทันทีครับ เมื่อไหร่เป็นลำดับสลับหรือลำดับแกว่งกวัดนะแล้วมีพจน์ที่ทำให้เป็น0นะง่ายเลยนะครับง่ายเลยง่ายมากๆขอบอกครูดิวขอบอกนะครับ เช่นเดียวกันครับข้อที่5ข้อที่5ตัวนี้ทำหน้าที่แกว่งกวัด1ลบ1 1ลบ1 1ลบ1แต่ในขณะที่ตัวสีม่วงให้ค่าลิมิตไปเลยครับเป็น0เป็น0เพราะฉะนั้น0คูณกับอะไรก็ไม่รู้ลิมิตของมันจึงเป็น0ทันทีครับ0ทันทีโอเคไหม ต่อไปครับข้อที่6ข้อที่6เนี่ยลบ1ทั้งหมดกำลัง n ลบ1ส่วน n กำลัง2บวก1บวก n ขอจัดรูปนิดนึงครูขอจัดรูปเป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง n ลบ1คูณกับ1ส่วน n กำลัง2บวก n ครูถามว่าตรงที่ครูไฮไลท์สีเหลืองกับที่ครูไฮไลท์สีเขียวความหมายเดียวกันไหม ถูกต้องครับความหมายเดียวกันเพราะนั้น ตรงนี้ครับ ลิมิตเท่าไหร่ ติ๊กตอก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 ลิมิตเป็น0ตรงนี้ล่ะ ไม่รู้ช่างหัวมันช่างหัวมันคูณกับ0สรุปว่าลิมิต an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ตอบ0ทันที เห็นไหมครับตอบ0ทันที ต่อมาครับข้อที่7เหมือนเดิมครับ เป็นลำดับ2อันคูณกันอยู่2ตัวคูณกันอยู่ คือสีชมพูตรงนี้นะครับ กับสีฟ้าตรงนี้ ซึ่งลำดับสีชมพูเนี่ยแน่นอนครับแกว่งกวัดสลับ1ลบ1 1ลบ1 1ลบ1อะไรก็ว่ากันไปส่วนตัวหลังครับสังเกตครับ สังเกตแล้วเราพบว่า ฐานสูงสุด นะครับดีกรีสูงสุดของตัวเศษคือดีกรี1ดีกรีสูงสุดของตัวส่วนก็คือดีกรี1เพราะฉะนั้นจำได้ไหม EP ที่2มั้งถ้ามันเท่ากันให้เอาสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้ามาตอบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงบริเวณที่แรงเงาสีฟ้าเนี่ยลิมิตเท่ากับ2 2คูณกับข้างหน้า เพราะฉะนั้นลำดับถ้าไปว่าเป็นกราฟก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมถ้ามีแค่สีชมพูมันจะเป็น1ลบ1 1ลบ1ถูกไหม พอไปเจอ 2 คูณเข้าไปปั้ง มันก็จะเป็น2ลบ2 2ลบ2ซึ่งถามว่าค่า2ลบ2 2ลบ2เนี่ยมันพยายามเข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งไหม เปล่าเลยนะครับ มันก็ไปของมันอยู่งั้นแหละนะครับ จึงทำให้ได้ว่าข้อที่ 7 limit an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับ หาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้นะครับ ต่อไปครับข้อที่ 8 ข้อที่ 8 เป็น 2 ตัวคูณกันเหมือนกัน สีฟ้าลบ1ทั้งหมดกำลัง n หน้าที่ของมันก็คือลบ1 1ลบ1 1ลบ1อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ มันไม่มีอะไรทำนะครับ สับสน ส่วนสีม่วงครับ สีม่วงลิมิตเป็นเท่าไหร่ สีม่วงดีกรีสูงสุดของข้างบนก็คือ 2กำลัง n ถูกไหม เช่นเดียวกับข้างล่างครับ n ลบ1ทั้งหมดกำลัง2อ้าวแจกแจงออกมาเป็นหน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ซึ่งมันก็คือหน้าn กำลัง2ลบ 2n บวก1สังเกตเห็นว่าดีกรีสูงสุดข้างล่างก็เป็นกำลัง2เพราะฉะนั้นก็เอาสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้ามาตอบใช่ไหมสัมประสิทธิ์คือเลข2ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นลักษณะของกราฟข้อ 7 กับข้อ 8 ก็จะเหมือนกันเลย ก็คือลบ2 2ลบ2 2ลบ2แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ดังนั้นครูจึงถามว่าข้อนี้มีลิมิตไหมครับ คำตอบก็คือไม่มีลิมิตนะครับ หรือว่าหาค่าไม่ได้ เพราะกราฟมันสลับนะครับ2ลบ2 2ลบ2อะไรเงี้ยก็ว่าไป ซึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ โจทย์ข้อที่ครูชอบมากแล้วมันจะทำให้เราหาง่ายก็คือโจทย์คล้ายๆกับข้อที่4ครับ ข้อที่5แบบเนี้ยที่มี0มาให้ง่าย หรือมีแค่ลบ1มาให้ ตัวเดียวเลยแบบนี้ครับลบ1แบบนี้มาเลย โดยที่ไม่ต้องมีเลขอันอื่นมาเงี้ยง่ายนะครับ ส่วนถ้ามีลบ1แล้วมาคูณกับตัวอื่น แล้วตัวอื่นหาค่าได้ก็ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะหาค่าไม่ได้ แต่ถ้ามาคูณกับ เหมือนข้อ4ข้อ5ง่ายเลยนะครับ ตอบ0ทันทีข้อ6ก็คล้ายๆเข้าเหมือนกัน พอได้ไหมครับ2เรื่องที่ผ่านมาเนี่ย EP 4 กับ EP 5เนี่ยไม่ยากมากนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ คลิปนี้ไม่ได้ยาวมาก บ๊ายบาย